สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้ายายลินมาอีกแล้วพี่น้องจ๋าเมื่อนี้มาโผล่อยู่เมืองบาทพี่น้อง ค่ะยายลินสิให้เบิ่งอ่า เมืองบาทเมืองเก่านะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็อายุเป็นพันปีแล้วพี่น้อง เมืองนี้สิลักษณะคล้ายๆอ่ากรุงโรมพี่น้องคะตึกรามบ้านซองที่สร้างนี่ก็สิใช้อิฐแบบเดียวกันทั้งเมืองนะคะ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของเมืองบาธค่ะ เมืองบาธนี่เป็นเมืองอ่าท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศอังกฤษนะคะ เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงอีหลี ตึกรามบ้านซองอยู่นี่ ราคาบ้านอยู่นี่แพงขนาดพี่น้อง ค่อนข้างสิคึกคักค่ะ อยู่เมืองนอกก็มีขอทานเด้พี่น้อง <laughs> อยู่เมืองนอกก็มีขอทานค่ะ นี่คืออ่าจุดศูนย์กลางของเมืองบาธนะคะ พี่น้องจ๋า ค่ะ นี่คือจุดศูนย์กลางของเมืองบาธก็สิเห็นความอ่าคึกคัก จั่งซี้ล่ะค่ะ เอลินก็สิพาพี่น้องย่าง ย่างจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ นกใหญ่ Seagulls ฮัลโหล ไปละ <laughs> เอลินสิพาไปเบิ่งร้านอาหารไทยชื่อว่า Yum yum Thai นะคะ นี่ร้านอาหารไทย ร้านอาหารไทยนี่ก็สิอยู่ ในใจกลางของเมืองบาธนะคะพี่น้อง ค่ะ Yum yum Thai ค่ะ อืม ตึกทุกอย่างการก่อสร้างก็สิเป็นคล้ายๆสมัยกรุงโรมน่ะพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเราก็สิเป็นเมืองเก่าอยุธยาจั่งซี้น่ะค่ะ ค่ะ โอ้ นกใหญ่ เป็นจั่งใดคะพี่น้องจ๋า เห็นความแตกต่างของบ้านเมืองของประเทศอังกฤษ อ่า เมืองบาธเมืองใหญ่ๆ เมืองที่มีชื่อเสียง อ่า อ่า เมืองที่ ผู้ห่างต่างมีอยู่ซะส่วนใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตึกรามบ้านช่องก็สิแตกต่างกันไปจากหลายๆหม้องที่ยายลินเคยพาพี่พาน้อง เอ่อ รับชมเนาะค่ะเนาะ ตาก็ยังแดงอยู่เด้อพี่น้อง ตาลิตายายลินยังแดงอยู่ค่ะ ค่ะ มื้อนี้โชว์นิดๆหน่อยๆไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายลินสิพาชมหม่องสวยๆงามๆตืมไปอีกค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้ยายลินยืนอยู่หน้าร้านอาหาร เดี๋ยวสิพาเขาไป อ่า ทักทายเจ้าของร้าน เบิ่งธุรกิจของเพิ่น ธุรกิจของคนไทยที่เปิดร้านอาหารอยู่ในเมืองบาธเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปพี่น้องคะ มาแล้ว นี่คือร้านอาหารไทยในเมืองบาธนะคะ ถ้าผู้ใดอยู่เมืองบาธนี่ก็สามารถมาเยี่ยมยามถามข่าวได้ ไม่เห็น สวัสดีค่ะนี่คืออ่าคุณโบเจ้าของร้านอาหารไทยนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะอยู่ที่ใช่ ใช่ค่ะ
เปิดกี่ปีแล้วคะ
อ๋อเปิดประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เบิ่งติล่ะความสำเร็จของคนไทยในต่างแดนนะคะ มีความสำเร็จเปิดร้านอาหารไทยชื่อว่ายำยำไทย
ใช่ยำยำไทยค่ะ
มาได้ยี่สิบปีแล้ว ธุรกิจเป็นจั่งใดนะคะ
โอ้โหยุ่งมากค่ะต้องจองแล้วต้องบุ๊กเลยนะคะไม่งั้นจะไม่มีที่นั่งค่ะศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือเก้าอี้ที่ ลูกค้า book เต็มเบิดแล้วนะคะยายลินต้องฟ้าวถ่ายวิดีโอก่อนที่ลูกค้าสิมาค่ะ ส่วนลูกค้าที่พี่น้องเห็นอยู่ในนี้ก็คือเพื่อนของยายลินเราก็อนุญาตให้ยายลินถ่ายอ่าลง YouTube แล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณโบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
มื้อนี้สิโชว์อาหาร เดี๋ยวยายลินสิถ่ายอาหารเฉพาะในโต๊ะ เพราะว่ามี อ่าอาหารอยู่นี่แซ่บขึ้นมีชื่อของของเมืองบาธค่ะพี่น้องค่ะ นี่คืออะไรวัน ซี่โครงหมูทอดแหนมซี่โครงหมูทอด เออ ค่ะ พี่น้องจ๋ากะ นี่แหละค่ะ ชมเนาะค่ะเนาะน่ะชื่นชมอ่ายายลินก็ขออนุญาตเจ้าของร้านอ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นผู้ใดที่มาเที่ยวประเทศอังกฤษแล้วก็มาเที่ยวเมืองบาธสามารถแวะเข้ามาทานอาหารร้านยำยำไทยได้นะคะ คุณโบ คุณโบเจ้าของร้านทั้งสวยทั้งใจดีการันตีความแซ่บของอาหารนะคะ เพราะว่าเพื่อนยายลินมาเป็นแขกประจำกินอยู่นี่ประจำเมื่อนี้ยายลินก็เลยขออ่าโอกาสขออนุญาตรีวิวร้านอาหารไทยในเมืองบาธอ่าให้คุณโบแล้วก็ให้พี่น้อง อ่าพี่ๆเพื่อนๆทางเมืองไทยหรือว่ามาดามที่อยู่ทางอังกฤษที่จะมาเที่ยวเมืองบาธนี่ได้มีโอกาสแวะเข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารคุณโบยำยำไทยเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ นี่คืออาหารของร้านยำยำไทยนะคะ อาหารที่ขึ้นชื่อปลาตัวนี้เท่าไหร่ ยี่ยี่สิบห้าปอนด์ยี่สิบห้าปอนด์ก็
อร่อยมาก
พันกว่าบาทนะพันเนาะค่ะ นี่คือหน้าตาของอาหารร้านอาหารไทยยำยำไทยนะคะ ซึ่ง ผู้ใดที่สิสิเข้ามาทานอาหารอยู่นี่ สามารถเข้ามาได้ทุกเวลานะคะ ร้านอาหารยำยำไทยเปิดทั้งวัน จนกระทั่ง ปิดร้านสี่ทุ่มใช่ไหม ค่ะ
มีอาหารจานเดียวด้วยนะเห็นไหม
นี่อาหารจานเดียวแบบนี้ก็มีค่ะ หมูกรอบคะน้าหมูกรอบ ผัดกะเพราหมูกรอบค่ะ กับข้าวแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บค่ะ หมูกรอบ รสชาติไทยๆค่ะพี่น้องค่ะ อืม แต่บอกว่า
ปลาผู้ใด เอาที่บอกให้เลย
อย่าลืมสิชิมปลาเขาเรียกปลาอะไรนะปลาลาพริกเหรอ
ปลาลุยสวน
อ๋อ ปลาลุยสวนพี่น้องค่ะอย่าลืมสิชิม
ยำลุยสวน
เป็นไง
ยำสมุนไพรที่เขาพูด
Amazing แซ่บ